สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีคนขอเข้ามาหลังจากที่เราทานเป็น EP แรกที่กินส้มตำเข้าไป นี่ EP ที่ 2 ก็คือผัดผักคะน้าน้ำมันหอย ผัดผักคะน้าน้ำมันหอย มาเสียงในฟิล์มดีกว่า ผัดผักคะน้าน้ำมันหอยผัดเองเด้อค่ะ ปุ้นจานโจโก <laughs> ว่าแต่เห็นแล้วเป็นตากินผักคะน้าสดๆ มึงแน่นี่ มึงแน่ เอ้ย ว้าย นี่นะคะ การกินก็ต้องเฮ็ดง่ายๆ จุ่มๆ น้ำลงไป โอ้ย สิปุ่มแต่ทางหัวใส่ทางหางเลยสิ ลำหนึ่งปุ่มใส่คำเดียวเลยนะคะ มันก็เป็นแบบนี้ พริกแกมค่ะ พริกแกม ให้มันแซ่บครับ กระเทียม ป๊าด ผัดคะน้าน้ำมันหอย บ่แม่นยอดเด้อ ฟันลำมันใส่โลด มึงเนี่ย มึงเนี่ย มันจะลำยังไง เขาบ่ให้เด็ดเด้อค่ะ นี่สิ นี่ น้ำย่อยปอกๆ พุ่น ฟิน แก้มพริกเลย มันเข้ากันคัก เนี่ย ตั้งผัดกินผู้เดียวคักได้มื้อนี้ อันผักคะน้านี่บ่แม่นอัน 3 ตันรถพุ่นบ่ ผัดแล้วยุบลงได้ส่ำนี่ ระหว่างที่กินไปก็ย้อนลงไปนำ
อุ้มก้านขนาดมันยังบ่แซ่บ ยกขึ้นมาอุ้ม
โอ้ย ยำถืกบักพริกว่าหั่น ให้เดินได้ปะ ซดน้ำก่อน น้ำมันหอยแซ่บๆ ครับนี่ ได้พอดีคำเลย บัดนี้ ขาดบ่ได้เด้ เราขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะ เราหาดูก่อน <laughs> นี่ไง มันคือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเฮ็ดจั่งใด วิธีการกินข้าวเหนียวที่ถูกต้องก็คือต้องเอามาจ้ำในน้ำ จ้ำ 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 แบบนี้ แจ้ง เฮ็ดคือญี่ปุ่นเขาเฮ็ดกัน เอ้ย เกาหลีบ่ฮะ ที่เขาเฮ็ดกัน แจ้ง เดี๋ยวมันจ้ำใส่ผักกัน <laughs> แจ้ง <laughs> รสชาติเนี่ย ซดน้ำมันเนี่ย บ่แม่นซดน้ำคือน้ำซุปเด้ น้ำมันหลาย เฮาก็เร่งน้ำออกให้หน่อย บ่มีคำสิเว้าเลยในคลิปนี้มันแซ่บคัก ตอนใหญ่ๆ เนาะ เฮ็ดเป็นตอนโคโลคิเลลงเบิดเลยบ่เนี่ย เพิ่นน่ะ เมื่อเพิ่นน่ะ เพิ่นเนี่ย เบิ่งเนี่ย เพิ่นน่ะ น้ำเนื้อปุกๆ อยู่ นี่ กินผักแล้วดีต่อสุขภาพ เอาเป็นว่าคลิปนี้สิให้ดาวกินให้เบิ่ง มันเบิดก็คือสิบ่เบิดดอกเนาะค่ะ มันหลายเกินไป ปกตินี่มักคักผักแบบนี้ กินได้ซุมื้อซุเว็น แต่ว่าเราต้องมาเอามันมาประยุกต์กันให้มันเข้ากันเลย มาผสมกับน้ำมันหอยนิดๆ ปกติมื้อเช้า คาบที่แล้วนี่ เอาผักคะน้าไปกินใส่กับตำบักหุ่ง คาบนี้เอาผักคะน้ามาผัด ก็คือมันมีเป็นแบบมาฮือมาใหญ่โต เราก็เลยต้องมาเฮ็ดให้มันประยุกต์ให้มันเข้ากัน บัดนี้เอาไปมาก็เลยกลายเป็นแนวแซ่บ เอาเป็นว่า ผู้ใดอยากให้เฮ็ดอิหยังให้เบิ่ง EP หน้านี่ คอมเมนต์เข้ามาเลยเด้อค่ะ ว่าอยากให้เฮ็ดอิหยัง ไปกินอิหยังหม่องใด ไสหม่องใดให้เบิ่งจั่งซี้ ดาวสิไปเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ และกดแชร์นำเด้อค่ะ สิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ จากน้องดาวคนสวย แต่เด้มาเป็นว่าคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ แทแดม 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 บ๊ายบาย อีก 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 แซ่บคัก บ๊ายบาย